สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ อัปเดตข่าววันนี้กันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง YouTube HR Channel หัวอกแรงงานไทยวันนี้ โพลสำรวจแรงงานไทยวันนี้ระบุแรงงานส่วนใหญ่ 54.3% รอเงินช่วยเหลือเยียวยาผลกระทบจากโควิด 2019 จากทางรัฐบาล พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์และที่สำคัญเลยนะครับทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน วันนี้นะครับวันที่ 1 พฤษภาคม 2564 เป็นวันแรงงานแห่งชาติมีการสำรวจโพลจากศูนย์วิจัยมหาลัยกรุงเทพสำรวจแรงงานซึ่งปรากฏว่าแรงงานส่วนใหญ่ 54.3% รอเงินช่วยเหลือเยียวยาผลกระทบโควิด 2019 จากทางรัฐบาลคาดหวังอะไรหลังจากสถานการณ์ไวรัสโควิด 2019 คลี่คลายพบว่าแรงงานร้อยละ 30.9% คาดหวังว่าค่าแรงขั้นต่ำจะเพิ่มขึ้นเป็น 400 บาทสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมมารับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำข่าวสารจัดทำคลิปในครั้งต่อๆไปอย่างไรนะครับช่วยกดติดตามตัวหนังสือสีแดงมุมขวาล่างที่มีคำว่าติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชมสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมกรุงเทพโพลสำรวจแรงงานจำนวน 625 คนส่วนใหญ่ 81.8% ได้รับผลกระทบต่อการทำงานในช่วงโควิด 2019 กว่า 52.2% มีรายได้ต่อวันลดลงส่วนใหญ่ 54.3% รอเงินช่วยเหลือเงินเยียวยาเพื่อมาใช้จัดการกับผลกระทบโควิด 2019 ที่ได้รับผลกระทบในปัจจุบันซึ่งหลังวิกฤตคลี่คลายแรงงานอยากให้มีการเพิ่มค่าแรงมากที่สุดวางเป้าหมายอยากเป็นพนักงานบริษัทที่มีเงินเดือนมั่นคงมากที่สุด 1 พฤษภาคม 2564 กรุงเทพโพลโดยศูนย์วิจัยมหาลัยกรุงเทพดำเนินการสำรวจความคิดเห็นประชาชนเรื่องหัวอกแรงงานไทยวันนี้โดยเก็บข้อมูลกับประชาชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลได้จำนวน 625 คน ซึ่งพบว่าแรงงานไทยส่วนใหญ่ร้อยละ 81.8% ได้รับผลกระทบต่อการทำงานในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด 2019 ระลอกใหม่ หรือในปัจจุบันนี้ โดยในจำนวนนี้ร้อยละ 52.2% รายได้ต่อวันลดลงจากเดิม รองลงมาร้อยละ 23.3% ต้องทำงานเยอะขึ้น งานหนักขึ้น และร้อยละ 22% ไม่มี OT เงินโบนัส ขณะที่ร้อยละ 18.2% ไม่ได้รับผลกระทบ เมื่อถามว่าในปัจจุบันรายรับจากค่าจ้างแรงงานกับรายจ่ายเป็นอย่างไรบ้าง กลุ่มตัวอย่างร้อยละ 44.7% มีรายรับพอดีกับค่าใช้จ่าย จึงไม่มีเงินเหลือเก็บเพื่อเก็บออม ขณะที่ร้อยละ 40% มีรายรับไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่าย ต้องกู้ ต้องหยิบยืม ส่วนร้อยละ 15.1% มีรายได้เพียงพอกับค่าใช้จ่าย และมีเงินเก็บออม ทั้งนี้นะครับ เมื่อถามว่าจัดการกับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด 2019 อย่างไรกันบ้าง ซึ่งส่วนใหญ่ร้อยละ 54.3% รอเงินช่วยเหลือเงินเยียวยาจากทางภาครัฐบาล รองลงมาร้อยละ 30.7% กู้หนี้ยืมสินร้อยละ 27.8% หารายได้ หาอาชีพเสริม และร้อยละ 20.7% นำเงินเก็บออกมาใช้ ส่วนเมื่อถามว่าคาดหวังอะไร หลังจากสถานการณ์โควิด 2019 คลี่คลาย พบว่าแรงงานร้อยละ 30.9% คาดหวังว่าค่าแรงขั้นต่ำจะเพิ่มขึ้นเป็นจำนวน 400 บาทต่อวัน รองลงมาร้อยละ 27.5% คาดหวังว่าจะมีสวัสดิการที่ดีขึ้น และร้อยละ 26.3% คาดหวังว่าจะมีการจ้างแรงงานเพิ่มขึ้น มีงานให้เลือกมากขึ้น สุดท้ายเมื่อถามว่าตั้งเป้าหมายหรือวางแผนชีวิตไว้อย่างไรในอนาคต พบว่าแรงงานร้อยละ 25.8% อยากเป็นพนักงานของบริษัทที่มีเงินเดือนมั่นคง รองลงมาร้อยละ 23% อยากเป็นเจ้าของกิจการ และร้อยละ 20.5% อยากกลับไปทำงานที่บ้านเกิด อยู่กับครอบครัวเป็นต้น ซึ่งจากการสำรวจนะครับ เป็นการสำรวจเบื้องต้นจากแรงงานในปัจจุบัน ซึ่งถือว่าเป็นการสำรวจในวันแรงงานแห่งชาติ 1 พฤษภาคม 2564 กันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม หากมีข่าวที่เกี่ยวข้องอัปเดต ทางช่อง YouTube HR Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอีกรอบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวหนังสือสีแดง ที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ซึ่งหากท่านกดติดตามตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่าง ท่านสามารถรับชมข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ของท่านทางช่อง YouTube HR Channel ได้ก่อนใคร อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวอักษร หรือตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่างที่เขียนคำว่าติดตามด้วยนะครับ และหากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของท่านได้เลยเช่นกัน ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม